บทที่ 4 ประชาธิปไตยใบกลาง บทนี้มีข้อคิดการใช้สิทธิ์โดยทั่วไป ความเป็นประชาธิปไตยคือทุกคนเท่าเทียมกัน หน้าตาอาจใสซื่อใจนั้นหรืออาจพลิกผัน แจกทรัพย์หวังผลพลัน รู้เท่าทันไม่เสียหลาย คำเชื่อมใช้ถูกที่ชัดเจนดีเข้าใจง่าย ฟังอ่านรู้ความหมาย ทั้งเขียนได้โน้มน้าวใจ ปีนี้มีผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนหลายคน แต่ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมมาจากพี่น้องผองเพื่อนนักเรียนด้วยกัน คือมีดีและภานุ มีดีรูปหล่อ พ่อรวย ใจกว้าง มีเพื่อนมาก เรียนหนังสือเก่ง ภานุหน้าตาธรรมดา พ่อไม่ใช่เศรษฐี เรียนหนังสือปานกลาง แต่เป็นกองหน้าที่เก่งกาจของทีมฟุตบอล เอาละสิ เพื่อนๆ จะเลือกใครดี ระหว่างมีดีและภานุ ที่โต๊ะม้านั่งหิน ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างตึก มีดีและเพื่อนๆ กลุ่มใหญ่ นั่งคุยกันอยู่ มีดีหยิบเงินออกมาส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง ไปหาอะไรมากิน เรียกน้ำย่อยหน่อย ซื้อมาให้ครบทุกคนนะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน เพื่อนคนนั้นรับคำ แล้วรีบวิ่งไปโรงอาหารทันที วันพรุ่งนี้เราต้องส่งรายงานแล้วนะมีดี กลุ่มเรายังไม่ได้ทำเลย นิพนธ์ช่วยเตือนความจำ รู้แล้วรู้แล้ว รู้เสียมั่งว่าใครเป็นใคร มีดีกอดอกท่าทางไม่ค่อยพอใจ คืนนี้เขี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ คราวที่แล้วคุณครูยังชมเลยว่ากลุ่มเราทำงานดี ถ้านายไม่พอใจ เอาไปทำเองแล้วกัน สายตาที่จ้องมาทำให้นิพนธ์คอย่นไม่กล้าสบตาด้วย อ้าว แล้วนายจะไปไหน มีดีถามพนาที่กำลังจะลุกขึ้น พนาชี้ให้ดูครูปลองใจที่กำลังหอบของพะรุงพะรัง เตรียมตัวจะกลับบ้าน เราจะไปช่วยคุณครูก่อน เดี๋ยวกลับมา ไม่ต้องเลย ครูปองใจถือได้อยู่แล้ว ไม่งั้นจะหอบมามากมายอย่างนี้หรือ กินขนมดีกว่า เสียงสั่งของมีดีและขนมที่ยื่นมาตรงหน้า ทำให้พนานั่งลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่แล้วพนาก็ยิ้มออกเมื่อเห็นภานุเดินตรงเข้าไปช่วยถือของทั้งหมดให้ครูปองใจ แล้วเดินไปส่งที่รถ ไอ้หมอนี่ชอบเอาหน้าเรื่อย ชอบประจบครู ไม่เข้าท่าเลย มีดีพูดเสียงกร้าวแบบไม่พอใจ ทำให้พนาต้องหยุดคำพูดที่จะพูดออกมาว่า ภานุก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบช่วยเหลือทุกคน ไม่ใช่เฉพาะแต่ครูเท่านั้น ขนาดหมานอนดิ้นเพราะกระดูกติดคอ ภานุยังอุ้มไปหาหมอเลย คอยดูนะ ถ้าประธานนักเรียนคนใหม่คือนายมีดีละก็ เจ้าภานุได้ล้างส้วมตลอดชาติแน่ เพื่อนบางคนตบมือหัวเราะชอบใจคำพูดของมีดี แต่บางคนจำต้องทำตามเพื่อเอาใจ เพราะถึงอย่างไรขนมของมีดีก็ยังอยู่ในปาก ไปกลับบ้าน จะไปทำรายงานแล้ว สิ้นเสียงมีดี เพื่อนๆก็ลุกขึ้นเดินตามไปทันที ลูกพี่สั่งอย่างไร ลูกน้องทำตามไม่ต้องคิดอะไรเอง วันรุ่งขึ้น ณ สถานที่เดิม เวลาเดิม และคนกลุ่มเดิม มีดีโยนกระเป๋าหนังสือลงบนโต๊ะอย่างขัดใจ ใครจะไปคิดว่าเมื่อคืนไฟจะดับ รายงานก็เลยไม่ได้ทำ ครูก็ไม่ฟัง หาว่าเราไม่รับผิดชอบ เพราะสั่งงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว อย่างนี้จะเป็นประธานนักเรียนได้อย่างไร คอยดูแล้วกัน ประธานนักเรียนคนใหม่ต้องชื่อนายมีดี มีดีน่าเครียด น้ำเสียงบ่งบอกความโกรธอย่างเต็มที่ แล้วสุดท้ายก็ออกคำสั่ง ไป ไปโรงอาหาร ไปคลายความเครียดหน่อย มีดีออกเดินนำหน้าเพื่อนด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ไม่ทันสังเกตเห็นน้องป.5 กำลังวิ่งเล่นไล่จับกัน มีดีจึงชนน้องเปียคู่คนหนึ่งอย่างแรง จนน้องเปียคู่เซถลาล้มกระแทกพื้น วิ่งยังไงไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือ มีดีเอตโรลั่น แต่คงนึกอะไรขึ้นมาได้ มีดีเลยเปลี่ยนน้ำเสียงให้นุ่มนวลลง เป็นยังไง เจ็บไหม อ้าว เอาเงินไปกินขนมแล้วกัน น้องเปียคู่ยังไม่ได้อ้าปากตอบเลย ธนบัตรใบหนึ่งก็ถูกยัดใส่มือ แล้วเจ้าของเงินก็เดินจากไป น้องเปียคู่มองตามด้วยความงุนงง เป็นอะไรไปจุ๊บ ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะ เสียงใครคนหนึ่งดังขึ้นข้างๆ พี่ภานุนั่นเอง น้องเปียคู่หรือจุ๊บเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ภานุฟัง แล้วชี้ให้ดูแผลที่ขา ดูสิคะ พี่ภานุ พี่มีดีเขาไม่ฟังเลยว่าจุ๊บเจ็บที่ตรงไหน แผลจุ๊บราคา20 บาทเท่านั้นเอง จุ๊บตาแดงทำท่าจะร้องไห้ อย่าร้องน้องจุ๊บ พี่มีดีเขาคงรีบไปธุระนะ อย่าโกรธเขาเลย เดี๋ยวพี่พาไปทำแผลเอง แผลแค่นี้เรื่องเล็ก เดี๋ยวไม่กี่วันก็หายแล้ว แล้วพี่มัธยมก็จูงมือน้องประถมไปทำแผลที่ห้องพยาบาล จากนั้นก็พาไปส่งที่จุดนัดรอแม่มารับ พี่ภานุจะรีบไปไหนคะ นั่งเป็นเพื่อนจุ๊บก่อนได้ไหม จุ๊บอยู่กับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว พี่ต้องรีบไปซ้อมบอล เพื่อนๆรออยู่ พี่ภานุจะไปแข่งบอลที่ไหนคะ ก็รายการชิงแชมป์ของจังหวัดวันอาทิตย์นี้ ที่โรงเรียนเราได้เข้ารอบชิงแล้วไง อ๋อ จำได้แล้ว จุ๊บจะไปเชียร์ค่ะ ขอให้พี่ภานุชนะ ชนะ ชนะ จุ๊บตบมือเชียร์ก่อนล่วงหน้า วันแข่งขันมาถึง กองเชียร์ของผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคัก ต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์กันกึกก้อง เมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขัน ภานุในตำแหน่งกองหน้า นอกจากจะจ่ายบอลให้ปีกซ้ายปีกขวาได้แม่นยำแล้ว ยังครองบอลได้ดี แล้ววินาทีทองก็มาถึง ภานุยิงลูกเข้าประตูได้เป็นลูกแรก ท่ามกลางเสียงเฮ แสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลาย เมื่อเริ่มเกมใหม่ โอกาสทองก็มาถึงอีก ถ้าภานุจะยิงประตูเองก็คงทำได้ แต่ภานุกลับส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทน เสียงตบมือชมเชยดังก้องสนาม นี่แหละลูกผู้ชายที่แท้จริง ไม่ทำตัวเด่นแต่เพียงคนเดียว สมกับทำงานร่วมกันเป็นทีม คงไม่ต้องบอก ทุกคนก็รู้ว่าโรงเรียนของภานุได้เป็นแชมป์ของจังหวัดปีนี้ ชื่อของภานุติดปากนักเรียนทุกคน ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก กระแสความนิยมนี้น่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งอาทิตย์หน้า ทำให้มีดีเครียด มีความวิตกกังวลสูง ดังนั้นการประชุมของคนกลุ่มเดิม เวลาเดิม ณ สถานที่เดิม จึงเกิดขึ้น เจ้าภานุมีคะแนนนำขึ้นมาอย่างนี้ คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง มีดีหยุดคิดครู่หนึ่งก่อนจะสั่งงานต่อ ไปบอกพวกหัวหน้าม.ต้นม.ปลายทุกห้องว่า อาทิตย์นี้เราจะเลี้ยงวันเกิด เชิญทุกคนมากินอย่างไม่อั้น ของขวัญไม่ต้องเอามา แล้วอย่างนี้คะแนนเสียงจะไปไหน พูดจบมีดีหัวเราะเสียงดังลั่น ท่ามกลางเสียงตบมือชมเชยของเหล่าพรรคพวกที่มีลูกพี่ฉลาดหลักแหลมและรวยอย่างนี้ กลุ่มของมีดีกลับไปแล้ว แต่ถ้ามีใครหันกลับไป จะเห็นจุ๊บและเพื่อนอีก3คนเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ทั้งสี่คนปรึกษาอะไรกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งไปหาเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่เล่นอยู่กลางสนาม ทั้งหมดหยุดเล่น หันมาฟังจุ๊บและเพื่อนๆพูด ทุกคนพยักหน้า ก่อนจะแยกย้ายวิ่งกันไป คนละทาง สนามฟุตบอล โรงอาหาร ห้องสมุด ละ เป้าหมายคือ คนกลุ่มเดียวกันกับของมีดี จุ๊บและเพื่อนจะทำอะไร และจะสำเร็จไหมหนอ เช้าวันอาทิตย์ มีดียิ้มย่องผ่องใสกับแผนการซื้อเสียง แผนนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ทั้งพ่อและแม่ก็ตามใจจัดข้าวปลาอาหารให้เต็มที่ ขนมนมเนย ไอศกรีมพร้อม เมื่อเวลาผ่านไปใกล้จะเที่ยงแล้ว ทำไมยังไม่มีคนมา มีดีมองหน้าพ่อและแม่สลับกับมองไปที่ประตู เลยเที่ยงจนถึงบ่ายก็ยังไม่มีใครมาร่วมงานฉลองวันเกิดเลย มีดีจำได้นี่นาว่าตนเองและกลุ่มเพื่อนสนิทเดินไปเชิญแขกเหล่านั้นด้วยตนเอง เกิดอะไรขึ้น เกิดสิมีดี คนทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ทุกคนรู้ดีว่าจะต้องเลือกคนที่คิดดี ทำดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์ และเสียสละมาเป็นประธานนักเรียน เงินไม่สามารถซื้อความคิดของพวกเขาได้ ฉะนั้นคงไม่ต้องบอกกระมังว่าใครจะได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน การเลือกตั้งประธานนักเรียนเป็นวิถีทางหนึ่งในการเตรียมนักเรียนให้พร้อมก่อนที่จะเข้าสู่การปกครองในระดับประเทศ นั่นก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งต้องการคนที่มีความสามารถและเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือหมู่คณะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ